สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำหมึกกระดองเนาะค่ะเนาะ ตำเหลาหมึกกระดอง ไอ้ ตัวบ่ใหญ่เดะ นี่
กำลังพอดีคำ
แล้วก็ลวกเส้นนั้นหมี่หยกมากินนำค่ะ
<laughs> แซ่บๆเลยครับ มาครับแซ่บๆกันครับ
หึ แมงวันเซามีแล้ว
อืม
บักม่วงเบิด เอาเอาเอา เพราะแต่ว่า
ตัวเป็นไง
ฮะ
วัน
คือสิบินมาขายหน้ากันแท้
<laughs>
มันจุกิน ปลาหมึก
อืมหอมเจนมี
ที่ใส่เห็นมี
มีหยกเนี่ย
ผัดใส่ อั่น หยังเกาะ เทียมเจียว
อืม หอมเทียมเจียว
อืม หมึกกระดอง อืม
งามเนาะยอด ผักคานะ
กำละสิบบาท พายเซ
อืม ได้หลายพร้อม เห็นผักขาแล้วคิดอยาก อั่น แกงหน่อไม้หุ่นไห่แหม หน่อไม้หุ่นไห่ หน่อไม้หน่อน้อยน้อยน่ะ
ถามว่าเขาเจ้ารู้จักนำอยู่บ่หุ่นไห่อิหยัง
<laughs> ที่มันขึ้นตามไร่ หัวไร่ปลายนาครับปลายไร่น่ะ
อืม ไห่บ่ก็ขึ้นนำไห่
อืม หน่อน้อยน้อย <laughs> ส่ำนิ้วมือนี่ล่ะ
ข้าวโพดปลูกอยู่ อั่น ไร่คือบ่เอิ้นข้าวไร่หั้นน่ะ คือเอิ้นข้าวโพดอยู่
เอามาทุบทุบทุบแกงใส่ผักขา โอ้ ยามมื้อสวยแซ่บแซ่บเลย
เมียบ้านเท่านั้นแหล้วจั่งสิได้กิน
อืม
ร่มเย็นค่ะ
อากาศดีมื้อนี้เนาะ
แคบหมู ตำใส่น้ำปูค่ะ หน้าดำปื้อๆเลย
นกอิหยังวะ
น้ำยก
ฮ้องดังจัง เนาะ ตัวน้อยน้อยฮะ นก
สารพัดแล้ว
<laughs> น่า
ธรรมชาติเนาะ
น่า
แซ่บเผ็ด มังคุด โอ้ยบ่มีไผกินตั่วนี่ พ่อก็บ่ปานใดเดะผัก หน่วยใหญ่ บ่หวาน
อืมก็น้ำมันหลาย น้ำหลายขนาด
พริกหวานน่ะ
ฉ่ำดี
หน่วยเปลือกบางบางอะ มันสิหวาน
เห็นบ่มันฉ่ำดี
จากที่กินมาหลายหลายหน่วยเดะเนี่ย
เบี้ยมันขึ้นดีจังเดะในมันนี่
อือ หมากบ่ขึ้น
แต่ว่า แม่นแต่ว่ามันบ่บ่ใหญ่ขึ้นแหมมันเพาะขึ้นดีอยู่แต่ว่า
ที่เราได้กินอะ คือมันเกิดเอง
แม่นมันต้องดินแล้วก็สภาพอากาศพร้อมแหล้วเบิ่งท่า
ตั้งใจปลูกบ่ได้กิน
บ่
อันไหนบ่ตั้งใจปลูก ถิ้มไปทั่วไปทีปอะ เกิดดีคัก ผู้ใดเฮ็ดนาพากันดำไร่ดำนาแล้วล่ะบ่คะ บางคนก็หว่านเนาะ
อืมหว่าน
หว่าน หยอด
แล้วก็ดำ
คันผู้ใดดำก็ตอนนี้ล่ะกำลังดำ
แม่นเล่นน้ำกันอย่างคักแล้วช่วงนี้
หือ
ดำนาก็เล่นน้ำเนาะ
อันนี้ให้เล่นกับใครเหรอ
<laughs>
บางคนให้ซัก
ฝนแม่นฝนบ่ค่อยมันขาดช่วงเนาะมันเป็นหยังบุฝนทิ้งช่วง
อันนี้เอา
อืม หวานดีจัง มันละมุนไหม
อหย่างละมุน
เอามักอันมังคุด <laughs> เว้าผิด <laughs> ละมุดมังคุดชื่อคล้ายๆกันเนาะ อืม อืม ดับคาวกัน
หน่วยใหญ่
เราให้เลือกเอาเดะนี่ก็เลยเลือกเอาตัวใหญ่ๆเลย
ขนาดเลือกนะนี่บีบบ่มีแต่ตัวแข็งๆ เนี่ยปาดได้สามหน่วยแหละ
ได้
มังคุดโลหนึ่ง นอกนั้นบีบมีด
มี
มีดปาดบ่เข้าเลย
แข็งแรง
ขนาดเลือกเอาเด้อเนี่ย
เกลี้ยงเนาะอืมแซ่บแรง
เอาเด้อค่ะวันนี้สิไปแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ